ทำไมมีอะไรต้องปรึกษาหมอดู ทำไมปรึกษาหมอดูแล้วถึงได้แก้ปัญหาได้ อันนี้เราไม่เถียงกันเรื่องความงมงายหรือว่าอะไรนะคะ ออบจะขอแบ่งการ self-care หรือการดูแลตัวเองเนี่ยแบ่งเป็น 4 อย่าง 1 คือด้านกายภาพ 2 ก็คือความรู้สึก 3 ก็คือแรงบันดาลใจ ความคิดหรือความเชื่อหรือ mindset และอันที่ 4 ก็คือจิตวิญญาณหมอดูเนี่ยจะทำหน้าที่ในการชี้นำให้คำตอบทางด้านจิตวิญญาณ เช่น เป็นเรื่องของกรรม เป็นเรื่องของการทำบุญ เป็นเรื่องของการปฏิบัติ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งเนี่ยไม่สบาย อันนี้พูดเรื่องอาการป่วย เอ้า ป่วยทำไมไปหาหมอดู ถ้าสมมติว่าเรามีอาการเจ็บปวดแบบไม่ทราบสาเหตุ เช่นกระดูกทับเส้นประสาท เราก็ไปหาคุณหมอ บางคนก็ไม่อยากผ่าตัดมาปรึกษาหมอดู เราก็อาจจะดู4อย่าง อย่างออบเป็นโค้ชนะคะ ก็จะดู4อย่าง เรื่องการแพทย์เนี่ยออบก็จะถามเกี่ยวกับการวินิจฉัยของแพทย์นะคะ ว่าคุณหมอว่ายังไงทำอะไรปฏิบัติตามที่คุณหมอทำหรือเปล่านะ เราก็ถามด้วยมิตรภาพนะคะ ถามด้วยความใส่ใจ อันที่2นะคะ ความรู้สึกของเราอะ อะไรที่ทำให้เรามีความทุกข์สภาพแวดล้อมหรือเปล่า เราทุกข์เกี่ยวกับเรื่องนี้ เราเครียดกับเรื่องนี้หรือเปล่า เราไม่ได้รับกำลังใจจากครอบครัวหรือเปล่า เราถูกกดดัน เรารู้สึกไม่สบายใจหรือเปล่า มันก็ยิ่งทำให้ร่างกายของเราเนี่ยทรุดโทรมมากลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบำบัดความรู้สึก เช่น เคยได้ยินใช่ไหมคะว่ากำลังใจดีมาก คือความรู้สึก เพราะว่าถ้าความรู้สึกดีเนี่ยก็สามารถทำให้คนที่ป่วยเนี่ยก้าวข้ามอาการเจ็บป่วยไปได้ก้าวข้ามช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ เพราะว่ามีกำลังใจที่ดี แต่บางคนเป็นไงคะ ป่วยครอบครัวก็ยังดุหรือมีปัญหาหรือทะเลาะกัน มันก็อาจจะทำให้อาการป่วยของเราอะซ้ำหนักกว่าเดิม ต่อมาค่ะ ความคิดหรือความเชื่อ อันนี้ออกมีโอกาสได้โค้ชเคสที่ใหญ่นะคะ คือเป็นเคสที่เป็นมะเร็ง แล้วสามีนอกใจเขาหลงรักอาการป่วย คือเป็นความเชื่อของเขาว่าอาการป่วยเนี่ยทำให้สามีไม่เลิกกับเขา ทำให้ลูกเนี่ยกลับมาสนใจเขา หันกลับมาดูแลเขา เขาไม่ต้องเสียชีวิตคู่ไป เพราะว่าเขาเป็นมะเร็ง เขาก็เลยหลงรักอาการป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ จริงๆแล้วพอเขาได้พลิกพาราไดม์หรือพลิกความเชื่อใหม่ เกี่ยวกับวิธีคิดหรือชุดความเชื่อใหม่ว่า ฉันยิ่งแข็งแรง ฉันยิ่งเป็นที่รัก ฉันแข็งแรง ฉันสามารถสร้างครอบครัวที่อบอุ่นได้ ฉันแข็งแรง ฉันยิ่งดูมีเสน่ห์ยิ่งน่าหลงไหล อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ทำให้เขาเนี่ยมีมุมมองสุขภาพดีขึ้น หรือเกี่ยวกับความเชื่อต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการดูแลตัวเองในด้านที่3นะคะ ออกเป็นโค้ชออกเองก็มีโอกาสได้โค้ชเกี่ยวกับ mindset ความเชื่อนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะ เป็นหมอดูเหมือนกัน ก็จะมีการดูไพ่ มีการตรวจกรรม อย่างหมอดูหลายคนก็จะให้ไปบวช ให้ปฏิบัติธรรม ให้สวดมนต์ ให้กินเจ ให้บริจาคให้กับคนที่มีอาการป่วยเหล่านั้น หรืออุทิศตนรับใช้ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ก็ทำให้คนนั้นหายป่วยได้เป็นรดน้ำมนต์หรือการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการตรวจกรรมว่ากรรมอะไรที่ทำให้เราแบบมีเจ้ากรรมนายเวรอะไรหรือเปล่า อันเนี้ยมันก็จะเป็นการรักษาทางด้านจิตวิญญาณที่เป็น solution นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองในด้านการพยากรณ์หรือรู้สึกว่าการทำงานเป็นนักพยากรณ์มันงมงายออกมองว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรที่จะละเลย หรือไม่ควรที่จะดูถูก บางคนอาจจะบอกว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ แต่สำหรับออบแล้วออบมองว่ากิจทางจิตวิญญาณหรือการปฏิบัติก็เป็นหนึ่งในการใช้ชีวิตของมนุษย์ เราดูแลร่างกายของเรา เราเองก็ต้องดูแลจิตวิญญาณของเรา การทำสมาธิการสวดมนต์ การให้อภัย การทำใจให้สงบ ล้วนเป็นการบำบัดทางจิตวิญญาณ เป็นการดูแลตัวเองทางจิตวิญญาณ ทางความรู้สึก และก็ความคิด และก็ความเชื่อ เป็น4อย่างนะคะ ที่จะทำให้มนุษย์คนนึงเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ออบในฐานะที่เป็นนักพยากรณ์ก็มีโอกาสได้เรียนหลายๆศาสตร์ มีการได้ให้คำแนะนำกับผู้คนโดยการให้ solution สำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้การดูแลตัวเอง แล้วก็ได้เรียนเกี่ยวกับศาสตร์ทางจิตวิญญาณเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดตามออบได้นะคะ ที่ออบขวัญกูรูค่ะ